สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่วงสายๆนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปต่อแล้วค่ะ พาร์ท <coughs> เพิ่นมา รดน้ำต้นไม้ สวัสดีค่ะ
กลับแล้วค่ะ
กลับแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ บรรยากาศแบบเลิศเลิศเลิศ ไปดูว่าเราจะทันเบรกฟาสต์กันไหม
ไม่ทันค่ะเราก็ปิดสิบโมงค่ะ
<laughs>
เขาบอกให้คุณไปกินแปดโมงค่ะ
เราจะขี่รถข้ามฟากไปไหมนี่
เกินค่ะไปขี่ข้ามฟากไปด้วย ข้ามฟากมันก็ขี่ข้ามบนออกไปข้างหน้า ขามคลองไม่ได้ เป็นพวกประตู
อยากให้มันเป็นวันพักผ่อนนะคะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เพราะว่า อันนี้เราก็ มีแต่เวลาจะนอนเนาะ ทั้งทั้งที่บรรยากาศดีๆเราก็อยากแต่นอน
วางไว้ก่อน ปิดแล้วมั้ง
ปิดแล้วมองดูครับ
จะมาเบรกเปิดเบรกอะไรสิบโมง ดูนี่
อะไรอ่ะ
นี่
ให้เราเหรอ
ผักใช่
พอดีเลยเราไปตำแจ่ว ไปซื้อแจ่วมากินกับ
อ๋อนี่คุณลุงเขาบอกไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยคุณลุงบุญมาเขาบอกไว้มาให้ เพราะคงเขาดูคงดูแล้วว่าคงไม่ได้ไปดูแปลงผักแน่นอน
มีแปลงผักด้วยเหรอ
มีแปลงผักออร์แกนิก
โอ้
ด้านหลังนะคะ อ๋อ
เลิศมาก
เขาก็เลย ดึงมาให้ทางนี้เลย
ก็จะได้ไม่
ตัวนี้เก็บไว้
อุ้ย
อันนั้น
ได้นานนะคะ เพราะว่าเราให้ไปข้างล่าง
โอ้
แช่
น่าอร่อยมากเลยแม่
อืมน่าจะสดมากเลยอ่ะ
ไปซื้อ ส้มตำไปกินกับ
กินกับส้มตำอร่อย ผักมันกรอบ
ขอบคุณค่ะ
น้ำพริกค่ะ
กินกับน้ำพริก
น้ำพริกสีจ้าหล่นต้องเราต้องรออีพวกนั้นอยู่ เดี๋ยวให้มา ดูบรรยากาศดีดี
อยากกินกาแฟ
ทานกาแฟ
มีกาแฟไหมคะ
พี่เขากาแฟเปิดไหมอะ
กาแฟสดหรือว่ากาแฟ
อันไหนก็ได้ค่ะ
กาแฟสดก็ได้ก็เปิดค่ะ แต่ถ้าจะเป็นกาแฟถ้าเป็นอาหารตรงนี้ได้ ถ้าจะทานกาแฟกับขนมปังก็สั่งได้นะคะ
เออ
อ้าวครัวยังไม่ปิดเหรอใช่ว่าครัวปิด
ปิดยังคะ
ปิดสิบโมง
อาหารเช้าใช่ไหมคะ เดี๋ยวแจ้งเลยเอาเอากาแฟกับขนมปังใช่ไหมคะ
มีอะไรบ้าง
ถ้าเป็นชุดอาหารเช้า
มีอะไรบ้าง
พวกข้าว
มี
ต้องแบบคูปองไหม
พวกข้าวต้มพวกอะไรหมดปิดหรือยังมี
มีค่ะสั่ง คือตัวตัวเนี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเป็น
อืมแปดโมง
ต้องสั่งอะค่ะ
แปดโมงครึ่ง
อ๋อ
<laughs> เลิกการ ถึงสิบโมง ครัวไข่มุกนะ
เท่ากับกินกาแฟก็ได้ กาแฟ กาแฟอันนี้ก็ได้
กาแฟสดใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้ก็สั่งเอาใช่ไหมฮะ
กาแฟอันนี้ไหมล่ะ กาแฟเป็นแก้วไหมล่ะ เหมือนเมื่อคืนน่ะ
ได้
ต้องเดินไปสั่งตรงนี้ใช่ไหมคะ
มีค่ะ สั่งได้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำให้ค่ะ
อ๋อ สั่งได้เลยใช่ไหมคะ
เอาเอาอะไรคะ
ถ้าพูดถึงเราก็สั่งข้าวกินข้าวอยู่นี่ไหมล่ะหรือจะไปกินข้าวข้างนอก
ก็ได้ ข้างนอกตรงไหน
ไม่รู้ว่า ไปดู
ถ้าเป็นพวกข้าวต้มอะไรพวกนี้สั่งได้ค่ะ
เพราะแรนเวอร์เขาไปดูโลตัสดีไปทำโทรศัพท์
งั้นเดี๋ยวหนูสั่งกาแฟกินคนเดียวก็ได้
เอากาแฟเลย
ไม่เอาไหมอ่ะ ไม่เอาใช่ไหม เอา
มี ลาเต้มอคค่า
เอาลาเต้หวานน้อยค่ะ หวานน้อยนะ
เย็นใช่ไหมคะ
ค่ะ เอาร้อนดีกว่าค่ะ
เอาร้อนนะ
ค่ะ หวานน้อยน้อยน้อยเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ป้าดเฉิดมาก เฉิดมาก แม่ดูสิ
เอาจะทำอะไรอ่ะก็นั่งรอสิ
คุณหญิงไอโอ้ยหนาแหละ
ก็ต้องนั่งรอสิ ก็ต้องนั่งรอคุณเขาไหมยังไม่มีใครออกมาเลยเนี่ย
ห่าน อุ้ยน่ารักเอง บรรยากาศเลิศมากเลย
แค่ที่จะมาเล่นน้ำตรงนี้
พี่ใหญ่อยากถ่ายรูปหมองสะพานนั่นน่ะ
ก็เดินไปสิ
ถ่ายจะถ่ายให้ใช่ไหม
โทษนะคะ
ค่ะ
อ่าอาหารเช้าพอดีน้องเขาเก็บไว้ให้อยู่อะค่ะจะทานไหม
อ๋อ
ขึ้นไปทานแต่อย่างนั้นไปทานกาแฟด้านนู้นได้เลย
เขาเก็บอาหารเช้าก็ทำไปให้แล้ว
อ๋อเหรอได้ค่ะได้
ไป
เอาเลยเราไปดูก่อนเลยครับ
วางของไว้ตรงนี้ได้ไหมคะ
อันนี้วางของไว้ตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะวางไว้ได้เลย
คือพอมาวางไว้ในกันยาย
บ้านอิสระช่องบริอ่า อาหารเช้าก็เก็บไว้ให้แล้วนะคะ
<laughs> มากินเบรกฟาสต์เร็วๆ <laughs>
มันต้องปิดมันก็จะอยู่เตียง
สวัสดีค่ะ โอ้ย ตื่นเช้ามากเลยค่ะ
ยังค่ะ ไม่ครับ
นอนเพลิน
อุ้ยคูปอง
แลนแลน
ข้าวต้มเป็นข้าวต้มอะไรคะ อ๋อ ค่ะ
นี่นะคะ บรรยากาศ อืม รอบๆ บรรยากาศดีมาก กาแฟค่ะ
บีอย่าเพิ่งไปนะช่วยพี่หยอดก่อน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว กำลังเดินมาแล้ว เบรกฟาสต์
มีหาอันก็มาทางหาอันเนาะ
ยังนั่งนี่
ดีครับ
ตื่นแล้ว
ตื่นแตะโดนแล้วครับถามคนอวดอาบน้ำ คืออาบน้ำสาดเนี่ยคือปลุกแต่โดนๆเป็นหยังคือเป็นคนจั่งซี้
<laughs>
ให้อายถาซุมื้อ มื้อใดก็ได้
เดี๋ยวบอกเคลียร์เจก่อน
สั่งหยังอะ
เอาเครื่องดื่มอะไร ชากาแฟโอวัลติน
ไปไปสั่ง
กาแฟ จะรออะไร
สั่งในนี้ได้เลยเหรอครับ
อ๋อไม่ค่ะแต่ถ้าอาหารเช้าจะเป็น เอ ดี เอฟ แล้วก็ ข้าวต้มให้แล้วก็จะมีชากาแฟน้ำส้มน้ำเปล่า
ชามีอะไร
มีชาลิปตันกับชาร้อน มีกาแฟร้อนมี ไมโลร้อน
พี่แบงค์ เอ บี เอฟ มันคืออะไร
ฮะ
เอ บี เอฟ มันคืออะไร
เอ พี เอฟ ก็คือพวกอันนั้นไงพวกที่เธอไม่อยากกิน
จะเอาอะไร
อ๋อเบอันฮอทดอกฮอทแดกนั่นวะ
ไหนมีอะไรบ้าง
ข้าวต้มก็มี
ไข่ดาวใช่ไหม
มีอะไรบ้าง
ต้องมีข้าวต้มข้าวข้าวข้าวต้มกับเอดี
ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้ม
กับเบรคฟาสต์
เดี๋ยวเขาจะทำทูมาให้เลย
กาแฟ สอง
ไม่เอาแล้ว
เอากาแฟด้วยครับ
มีชากาแฟไม่รู้
สาม ค่ะ
ชาหนึ่ง
กาแฟนี่เป็นกาแฟดำหรือว่า โอเคค่ะ
เอาชาสองไหม
พี่อ่อนชาสองกาแฟสามค่ะ
อุ๊ยอะไรนะกาแฟดำกาแฟดำตัดออกไปหนึ่งนะครับ ไม่เอาแล้ว ค่าแต่เบิร์กันอันนี้อ้าวแล้วแล้วทำไมมันสิ้นสุดอ่ะของอีเบียส่งมาน่ะ พิกัดอ่ะ มันแชร์เอาเหรอเมื่อคืนอ่ะใครได้ดูป่ะ
ไม่รู้
ดูสิ
อาหารเช้าเบรกฟาสต์
เบรก
สิบโมงครึ่ง
เบรกฟาสต์สิบโมงครึ่ง
อากาศดีดี
ใช่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมอย่าลืม ไล่อรุณวิช นี่
อรุณวิช รีสอร์ท บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ